เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเปลี่ยนหน้าจอ Instinct ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับชัดอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วค่ะที่ชัดได้แกะกล่อง Garmin Instinct ไปนะคะ วันนี้ค่ะชัดมี 2 เทคนิคในการปรับหน้าจอนาฬิกาของเราให้ตรงใจที่สุดนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยเทคนิคแรกนะคะ เป็นการปรับหน้าจอแสดงเวลาบนนาฬิกาค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลบนหน้าจอนาฬิกาของเราได้ค่ะ โดยการกดที่ปุ่มเมนูค้างไว้ค่ะนี่เราจะขึ้นปุ่มเมนูเข้ามานะคะ เราก็เลือกเมนูหน้าปัดนาฬิกาค่ะ กดตกลง แล้วเราก็ กดเลื่อนลงค่ะทุกคนนี่จะเห็นว่านาฬิกาของเรานะคะ มีรูปแบบหน้าปัดนาฬิกาให้เลือก ถ้าเป็น Garmin Instinct เนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 12 รูปแบบนะคะ เราก็กดเลือกได้เลยชัดชอบที่มันเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ดูข้อมูลชัดเจนดี จากนั้นค่ะเราสามารถปรับข้อมูลต่างๆ บนหน้าปัดนาฬิกาของเราได้นะคะ โดยการกดที่ปุ่มตกลงค่ะ มุมขวาบนตุ๊บนี่นะคะ จะขึ้นปรับแต่งขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราก็กดตกลงอีกครั้ง จากนั้นจะเห็นค่ะว่าข้อตรงนี้มันกระพริบนะคะ แสดงว่าเราสามารถเลือกข้อมูลบนนี้ได้ค่ะ เราก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ดูว่าเราจะเอาข้อมูลอะไรที่แสดงในช่องนี้นะคะ ก็มีหลายแบบเลยฉันจะเลือกเป็นวันกับวันที่แล้วกันค่ะ จากนั้นก็กดตกลงค่ะ จากนั้นจะเห็นว่ามุมซ้ายบนนี่นะคะ ข้อมูลมากระพริบ เราก็เลือกฉันเอาเป็น heart rate แล้วกันค่ะจากนั้นก็มุมซ้ายล่างฉันอยากดูข้อมูลเผาผลาญโอเค กดตกลงค่ะ ก็มุมขวาล่างชัดเอาเป็นข้อมูลแบตเตอรี่ละกันนี่ค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะก็จะมีลูกศรเช็คถูกอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าปัดนาฬิกาแบบที่ตรงใจเราที่สุดนะคะ ว่าเราอยากเห็นอะไรบนหน้าปัดนาฬิกาบ้างค่ะแค่นี้เองง่ายนิดเดียวค่ะสำหรับเทคนิคที่2นะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนข้อมูลวิจิตของเราในนาฬิกานะคะ ตัว Garmin Instinct ค่ะ ถ้าเราจากหน้าจอหลักนะคะ ถ้าเรากดเลื่อนลงค่ะ จะเห็นว่ามีข้อมูลวิจิตต่างๆนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เราสามารถเลือกให้มีหรือไม่มีก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นข้อมูลอื่นๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ วิธีการก็คือเรากดค้างไปที่ปุ่มเมนูนะคะ แล้วก็เลือกการตั้งค่าค่ะ จากนั้นเราก็เลือกวิจิตเนี่ยค่ะ นี่ค่ะจะเห็นว่ามีข้อมูลวิจิตต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราอยากให้หน้าจอนาฬิกาของเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้าง เลือกเพิ่มก็ได้ค่ะ เลือกเป็น9นี่วิจิตของเราก็ถูกเพิ่มขึ้นไปแล้วนะคะ โอเคเราก็กลับไปดูข้างหน้าเราได้ ปึ๊บว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ จากนั้นนอกจากจะเปลี่ยนข้อมูลวิจิตของเราได้แล้วเนี่ย เราสามารถเรียงลำดับวิจิตของเราได้ด้วยนะคะ วิธีการก็ง่ายเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ กดเข้าไปที่ปุ่มเมนูเหมือนเดิม เลือกการตั้งค่า เลือกวิจิต ปึ๊บ เราก็เลือกลำดับได้ค่ะ อย่างเช่น วิจิตวันของฉัน เราก็กดไปที่ปุ่มตกลงนะคะ แล้วก็เลือกเรียงลำดับใหม่ค่ะ นี่แล้วเราก็สามารถเรียงลำดับได้เลยว่าเราอยากให้มันไปอยู่ตำแหน่งไหน ฉันเลือกเอาไว้ตำแหน่งนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะคะ เราก็กลับไปค่ะ แล้วเราก็กดดูเลยว่า วันของฉันจะอยู่หลังสภาพอากาศเมื่อกี้ฉันจำได้นี่ไงอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วค่ะเท่านี้เราก็สามารถเลือกข้อมูลวิจิตรแล้วก็ปรับเปลี่ยนลำดับของมันได้แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะการปรับเปลี่ยนหน้าจอนาฬิกาให้ตรงใจในวิธีของฉันนะคะถ้าเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะคะเห็นว่าชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะชัดขอฝากให้กดไลค์กด Subscribe ชัดแล้วก็ช่องเทพแกดเจ็ตด้วยนะคะไว้คลิปหน้าชัดมีวิธีหรือเทคนิคอะไรเจ๋งๆมาแนะนำทุกคนอีกไว้ติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย